สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะแม่ยืนยันเองแล้วบุญถาวรเฉลยแล้วหลังลือสะพัดแม่แตงโมเตรียมยื่นถอนคำฟ้อง ทนายบุญถาวรมาแล้วไขข้อข้องใจกระจ่างหลังลือแม่แตงโมนิดาจะไปถอนคำฟ้องคดีที่ศาลจังหวัดนนทบุรีพร้อมยืนยันเสียงแข็ง จากกรณีหนุ่มกรรชัยเชิญนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมมาร่วมรายการโหนกระแส จนเกิดเป็นประเด็นดราม่าขึ้นเมื่ออยู่ๆนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเลขามูลนิธิทีมงานทนายประชาชนโผล่มาเซอร์ไพรส์กลางรายการสร้างความตกใจให้หลายคนเป็นอย่างมาก ทั้งนี้ช่วงหนึ่งของรายการทนายตั้มระบุว่าหากแม่พนิดาถอนคำฟ้องคดีที่ศาลจังหวัดนนทบุรีแล้วแตงโมจะได้ความยุติธรรมได้อย่างไรถ้านายอัจฉริยะอ้างว่ามีหลักฐานจริงซึ่งนายอัจฉริยะระบุว่าตอนนี้ต้องให้แม่อย่าถอนโดยทนายตั้มก็บอกว่าแม่ไม่ได้รักตนอยู่แล้ว เกี่ยวกับเรื่องนี้นายบุญถาวรปัญญามณีโชติทนายความได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่าผมเป็นคนตรงไปตรงมาพี่จิ๋มแม่แตงโมคุยกับผมว่ายืนยันจะไปถอนคำฟ้องคดีที่ศาลจังหวัดนนทบุรีจริงๆผมไม่รู้ว่าผมจะไปโกหกประชาชนทำไมและเพื่ออะไรถ้าไม่เชื่อลองถามคุณพี่จิ๋มแม่แตงโมสิว่าเป็นความจริงหรือไม่อย่างไร ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ